สวัสดีค่ะทุกๆท่านนะคะ มาพบกับรายการรักเลขเด็ดทางช่องทาง cme.me แล้วก็ 3BB กิกะทีวีนะคะสำหรับรายการรักเลขเด็ดเนี่ยก็จะเป็นรายการที่วิเคราะห์ในเรื่องของตัวเลขนะคะในงวดของวันที่ 1 มีนาคม 2564 นะคะว่าทิศทางตัวเลขที่มีเนี่ยมันควรจะเป็นเลขอะไรบ้าง นอกจากการวิเคราะห์ตัวเลขแล้วรายการเรายังมีการพยากรณ์ดวงชะตาของแต่ละท่านนะคะของคนแต่ละวันด้วย การพยากรณ์ตรงนี้จะตั้งแต่ระยะเวลานะก็คือวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มีนานะคะ ดวงชะตาของคนที่เกิดวันพุธกลางคืน คือตั้งแต่ 6 โมงเย็นนะคะ 18.00 ของวันพุธไปจนถึง 6 โมงเช้าของวันพฤหัสนะคะ อันนี้เราเรียกว่าวันพุธกลางคืนหรือวันราหู เราจะมาดูค่ะว่าดวงชะตาของคุณช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง ในเรื่องของการงานไพ่ใบแรกจับมานะคะบ่งบอกเลยค่ะว่ามันมีปัญหาในเรื่องงาน เพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่ทำงานต้องใกล้ชิดกับผู้หลักผู้ใหญ่นะ ตรงนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงความคิดเห็นนะคะ ความคิดเห็นของคุณ ถ้ามันขัดแย้งกับผู้ใหญ่ คุณควรที่จะเลี่ยงในการออกความเห็น ควรอยู่นิ่งๆ ควรตามน้ำจะดีกว่าที่จะไปขัดแย้งกับเขา แล้วคนที่เกิดพุธกลางคืนเนี่ยต้องทำใจเกี่ยวกับเรื่องงานนิดนึง เพราะว่าจะเป็นช่วงหนึ่งที่คุณจะไม่ค่อยได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากคนรอบข้างจากเพื่อนร่วมงานนะคะนะอันนี้ต้องทำใจ โดยเฉพาะในเรื่องของการติดต่อประสานงาน มันไม่ได้ดั่งใจที่เราคิดนู่นล่ะค่ะ ต้องหลังวันที่ 10 ไปแล้วนะคะ ต้องหลังวันที่ 10 มีนาไปแล้วทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ในเรื่องงานนะ การลงทุนคุณสามารถลงทุนได้แต่ให้กัมมะมันจะบ่งบอกอันนึงก็คือว่าการลงทุนตรงนี้คุณต้องลงไปบริหารต้องลงไปจัดการต้องลงไปลุยเองนะคะ คุณถึงจะได้ ถ้าเกิดว่าคุณจะหวังให้คนอื่นทำให้นะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าคุณจะเป็นการลงทุนที่คุณเสียเงินเปล่า เพราะฉะนั้นถ้าคิดจะลงทุนต้องลุยเองด้วยเช่นกันนะคะ อันนี้อย่าลืมนะ การเงินถือว่าโอเคนะคะ ใครติดขัดอะไร ใครที่มีปัญหาอะไรก่อนหน้านี้ในเรื่องการเงินนะคะ เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่จะได้รับการช่วยเหลือการกู้ยืมนะ ช่วงนี้ถือว่าได้ผลดี หรือใครมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่การเจรจาขอผ่อนผันต่างๆ ถือว่าได้ผลดีทีเดียวละนะคะ เรื่องของการเสี่ยงโชค โอเคค่ะ ใครก็ตามที่พลาดครั้งที่แล้วนะคะ ตัวเลขเก่าของคุณอย่าทิ้งนะ ตัวเลขเก่าของคุณยังเป็นตัวเลขหนึ่งที่สามารถที่จะเป็นเลขนำโชคให้คุณได้ด้วยเช่นกันนะคะ ทีนี้ในเรื่องของความรักเนี่ยช่วงนี้นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยอาจจะค่อนข้างหงุดหงิดนิดนึง หรือมีความไม่สบายอกสบายใจ เกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานนะคุณก็เลยอาจจะให้ความสำคัญกับเรื่องของคนรอบข้างนะคะหรือคนรักของคุณเนี่ยน้อยไปสักนิดหนึ่งอาจจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเข้าใจผิดได้เพราะฉะนั้นมีปัญหาอะไรควรที่จะพูดคุยกันนะบอกเขาถึงปัญหาของเราเขาจะได้เข้าใจนะคะอันนี้เป็นสิ่งจำเป็นนะไม่นั้นจะเกิดการเข้าใจผิดกัน สำหรับในเรื่องของคนโสดความรักของคุณนะเป็นรักไฮเฮเป็นรักชิลๆไม่ได้เป็นรักที่จริงจังนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เขาเรียกว่าขำๆได้นะแล้วก็เข้ามาแล้วสักพักหนึ่งก็ไปนะคะซึ่งอันนี้ก็คือคุณเองก็เป็นอย่างนั้นด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นเวลาใครที่เข้ามาหาคุณแล้วทำท่าจริงจังกับคุณคุณเองอ่ะเป็นฝ่ายถอยซะด้วยซ้ำนะคะเป็นในเรื่องของความรักของคนโสดเนาะสำหรับในเรื่องของตัวเลขค่ะตัวเลขของคุณนะช่วงนี้นะคะที่เป็นเลขมงคลของคุณก็คือเลข8เลข2แล้วก็เลข0คุมทรัพย์เนี่ยยังอยู่ที่เพศตรงข้ามนะคะหรือคนรัก คนรักเนี่ยอาจจะหมายถึงใครก็ตามที่ไม่มีแฟนนะหมายถึงเพื่อนที่คุณสนิทนั่นแหละค่ะเขาซื้อเลขอะไรหรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับตัวเขานะคะหรือเราอาจจะฝากเขาซื้ออันนี้ก็เป็นขุมทรัพย์ของคุณด้วยเช่นกันนะคะนี่วิธีการทำบุญเสริมดวงช่วงนี้นะต้องบอกเลยค่ะว่าให้หมั่นสวดมนต์นะคะแล้วใครก็ตามที่มีโอกาสไปวัดไปวาคุณอาจจะทำบุญเกี่ยวกับช่อประดับตามโบสถ์นะคะหรืออาจจะถวายกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะที่เป็นเครื่องประดับอาจจะเป็นสร้อยไข่มุกนะคะให้กับพระโพธิสัตว์กวนอิมก็ได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงหลวงพ่อปานนะคะหลวงปู่ทวดแล้วก็พระแม่รัศมีเนี่ย ยังเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณสามารถสักการะขอพรในสิ่งที่คุณต้องการได้แล้วเคล็ดลับวันเสี่ยงโชคค่ะนะในวันเสี่ยงโชคก่อนที่คุณจะซื้อตัวเลขซื้อลอตเตอรี่สักใบนะคะให้ทำทานกับคนยากไร้ก่อนจะเป็นขอทานหรืออะไรก็แล้วแต่หรือเราอาจจะซื้อกับตัวเลขนะคะซื้อลอตเตอรี่กับคนแก่หรือคนชราก็ได้นะคะอันนี้ก็จะเป็น เคล็ดลับในวันที่คนที่เกิดวันพุธกลางคืนจะเสี่ยงโชค เราจะมาถึงช่วงของทักษะกันนะคะตัวเลขงวดนี้นะคะก็จะออกวันจันทร์นะคะเพราะนั้นเลขของวันจันทร์ส่วนใหญ่ที่มานะคะมันก็จะมีเลข3เลข9แล้วก็เลข7แต่ว่าตัวเลขที่อาจารย์รักเนี่ยชอบนะคะในตารางทักษะเนี่ยก็จะมีเลข7กับเลข2ซึ่งจะเป็นตัวเลขที่เขาเรียกว่าเลขที่ปลื้มในใจอะนะคะแล้วก็สามารถเอา7กับ2หรือในตัวเลขทักษะเนี่ยมาจับคู่กันได้นะคะสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกกับทุกๆท่านนะคะว่าเดี๋ยวในวันที่ 26 กุมภาพันธ์จะเป็นวันมาฆบูชานะคะเพราะฉะนั้นท่านที่เป็นชาวพุทธทั้งหลายอย่าลืมร่วมพิธีกรรมทางศาสนาโดยเฉพาะในเรื่องของการเวียนเทียนนะคะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถที่จะเป็นการเสริมดวงให้กับทุกๆท่านนะคะ ให้ทุกท่านเนี่ยมีความราบรื่นในชีวิตนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานในเรื่องของครอบครัว แล้วก็ในเรื่องของสุขภาพด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็อย่าลืมกลับมากรวดน้ำด้วยนะคะ อย่าลืมค่ะ กดเป็นกำลังใจให้อาจารย์รักษ์ด้วยช่วยกดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะแล้วเราจะมาพบกันครั้งหน้ากับรายการรักเลขเด็ดทางช่องทาง cme.me แล้วก็ 3BB กิกะทีวีขอให้ทุกคนเฮงเฮงรวยรวยๆนะคะ รับทรัพย์รับโชคกันทั่วหน้าค่ะ วันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีค่ะ